พระรองก็มีหัวใจนี่เลย Black Edition นะครับผมสภาพอย่างสวยทั้ง สาม คันแน่นอน มาอัปเดตนะครับ สต็อกให้ดูกันนะ มีออโต้เข้าใหม่สวยๆนะครับ สีเทาดำด้วยไปดูคลิปเต็มกันเลย สวัสดีครับกลับมาเจอกันกับหลังนะครับผมที่ช่องเพชรยนต์นะ บอกเลยว่าแฟนคลับชอบแน่นอนนะครับสำหรับนาวาร่าทั้ง สาม คันนี้นะ สภาพสวยทั้ง สาม คันนะครับ และมีออโต้สีเทาดำเข้าใหม่มาอีก หนึ่ง คันด้วย ตอนนี้นะครับไฮไลท์เลยนะคือ สอง คันแดงนี้นะ อยากขายสุดๆนะครับ สภาพอย่างสวยลูกค้ากิ๊บๆเลย มาดูกันที่คันแรกกันก่อนเลยนะครับ ตัวนี้ Navara Black Edition สองจุดห้า อี นะ สภาพอย่างสวยนะครับ ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์นะครับ สามหมื่น โลเท่านั้นได้เป็นเกียร์ธรรมดาเลยนะ ใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ที่ชอบเกียร์ธรรมดาขับมันๆนะครับ จัดได้เลยนะคันนี้ถือว่าคุ้มค่า แล้วตัวนี้นะครับผมได้เครื่องยนต์ถึง สองจุดห้า นะ อึดถึกและทนมากๆนะครับ อย่ามองข้ามเด็ดขาดนะครับสำหรับเครื่องยนต์ของ Navara นะ สภาพอย่างสวย ดูไฟหน้านะครับผมได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะ ไฟ Daytime Running Light มาครบๆนะ ไฟตัดหมอกคู่หน้าครบเครื่องหมดเลย กระจังด้านหน้าสีดำ piano black นะครับ ช่องลงช่องลมทุกอย่างนะ แตกหักไม่มีเลยนะ สภาพอย่างดีนะครับ สติ๊กเกอร์ Black Edition นะครับ คาดส้มมาแบบครบๆนะ ไฟตัดหมอกนะครับ คู่หน้านะใสกิ๊กเลยลูกค้า ตัวโป่งล้อซุ้มล้อนะครับ สวยกริบหมุดหมดทุกอย่างติดตั้งมาแบบครบๆนะครับ ยางได้เป็นยางโตโยนะครับ มาแท้เดิมจากโรงงานนะ อันนี้เดี๋ยวเราเช็คให้อีกรอบนะ ไม่พร้อมขายเราเปลี่ยนให้นะครับผม นี่ดูแม็กเดใสกิ๊กนะครับ โป่งล้อซุ้มล้อด้านในโช้คเชิร์กทุกอย่างนะครับ เนียนสวยสนิทนะ สนงสนิมไม่มีให้เห็นสักนิดเลย สภาพค่อนข้างดีลูกค้า เนียนสวยกริบแน่นอนนะครับ สติกเกอร์ Black Edition ติดตั้งมาแบบครบๆนะครับ สภาพดีบันไดข้างอยู่ในสภาพสมบูรณ์จัดๆนะ ดูดิ สวยกริบนะครับผม แผงประตูนะ นี่ได้เป็นตัวโครเมียมนะครับ ชนไปจนถึง ประตูด้านหลังเลยนะ สวยมากนะครับ พรีเมียมสุดๆ Push Start Smart Entry มาครบๆนะครับผม พวงมาลัยเป็น multifunction หน้าจอพร้อมกล้องถอย ครบเครื่องหมดเลย ถึงเป็นเกียร์ธรรมดาเป็นตัว E นะ แต่ออปชันที่ควรจะมีมีมาครบๆ ลูกค้า หัวกงหัวเกียร์ใสๆใหม่ๆนะ ตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังลูกค้า พิเศษสุดๆนะครับผม คาดด้วยสีส้มนะ ตัวนี้เป็นตัวชุดแต่งของ Black Edition แบบไหนแบบนั้นเลยนะครับ ค่อนข้างสวยเลยลูกค้าคันนี้สภาพอย่างดี ในส่วนของตัวแผ่นเพจนะครับ เลขเครื่องเลขถังระบุแบบชัดเจนนะครับลูกค้า สภาพดีน็อตเน็ตไม่มีแกะนะ แผงประตูแผงประตูทุกอย่างสวยเนียนสนิทจริงๆนะครับ คันนี้นะดูเบาะด้านหลังดิ แอร์หลงแอร์หลังนะเป็นไง มีไปพร้อมๆนะครับลูกค้า เบาะแน่นเบาะตึงเบาะสวยๆนะครับ น่านั่งแบบสุดๆนะ ตัวฝ้านี่แบบสะอาดสะเอี่ยม นี่สะอาดสะเอี่ยมเลย อย่างหล่อนะครับลูกค้า สภาพดีนะครับ ซุ้มล้อด้านหลังนะครับ หมุดหมดทุกอย่างอยู่ครบนะ สติกเกอร์ Black Edition นะ ครบเครื่องหมดเลยลูกค้า ไฟทงไฟท้ายนะ ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ คราบหลงคราบเหลืองไม่มีตาโลโก้นิสสันตัวองค์ตัว E นะ นาวาร่ามาแบบครบๆนะครับ ไม่มีหมองไม่มีขุ่นนะ สภาพสวยกริบหมดเลยดูเหลี่ยมมุมสันรถทุกอย่างนะกริบคมนะครับลูกค้า สภาพค่อนข้างดีเนาะ คันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ใครที่ชอบเกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ สามหมื่น โล จับจองกันด่วนได้เลย โทรมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ นี่คันนี้ไฮไลท์ ไฮไลท์นะครับผมต้องพูดแบบนี้เลย ของแท้ของจริงนะครับลูกค้า สภาพอย่างสวยนะ ได้เกียร์ออโต้นะครับ สภาพดีหมดจดจริงๆนะ หมดจดจริงๆ คันนี้ได้เป็นออโต้นะครับลูกค้า สองจุดห้า ตัว อี แอล นะครับ สภาพสวยนะ กริบเลยคันนี้เลขไมล์น้อยด้วย หกหมื่น โลเท่านั้นนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ คันนี้ได้เกียร์ออโต้รีบจับรีบจองด่วนๆนะครับ เพิ่งเข้าสดๆร้อนๆเลย ดูด้านหน้านะครับผมเนี่ยไฟได้โปรเจคเตอร์ Daytime Running Light มาครบนะครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้าครบเครื่องหมดเลย นี่สภาพดีนะ ช่องลงช่องลมสวยกริบนะครับลูกค้า ที่ได้เพิ่มขึ้นมานะครับ หน้าจอใหญ่ขึ้นและได้เป็นตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะ สภาพอย่างสวยลูกค้า ดูซุ้มล้อดิ ใหม่กิ๊กเลยนะ หมุดหมดทุกอย่างอยู่แบบครบๆนะครับ ในส่วนของตัวล้อแม็กนะ เป็นตัว Black Edition ที่แบบว่าสวยมากๆนะ สีดำเงาแบบนี้เลย ริ้วรอยไม่มีนะครับ ตัวยางนะครับมาจากโรงงานเนาะ อันนี้เรามีการตรวจสอบเช็คให้เหมือนกันนะครับ ถ้าไม่พร้อมใช้งานเราเปลี่ยนให้ใหม่นะ โป่งล้อซุ้มล้อครบๆสวยๆลูกค้า โช้คเชิร์กนะครับ ครบเครื่องหมดเลย สติกเกอร์คาดมาแบบครบๆนะครับลูกค้าคันนี้เดิมมาจากโรงงานเลยนะ กระจกมองข้างนะครับ มาพร้อมตัวสติกเกอร์สีส้มคาดตรงนี้ ไฟลงไฟเลี้ยวมาครบๆนะ สภาพดีกล้องอยู่ด้านล่างนะครับผม ค่อนข้างสวยนะ นี่ยังรอนะครับ ออปชั่นครบลูกค้า สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะคันนี้ นี่มาครบนะ กันส่งกันศาสตร์ติดตั้งครบหมดนะครับ แผงประตูอย่างสวยนะ ที่จงที่จับบันไดข้างนี่ใหม่กิ๊กเลย สภาพค่อนข้างดี ภายในไม่ต้องพูดถึงนะครับ ภายในไม่ต้องพูดถึงนะ สภาพกิ๊บๆนะครับ คันนี้อยากขายนะ เพราะว่าออปชั่นครบราคาดีนะ นี่ตาโลโก้นิสสันไปครบหมดเลย สภาพภายในคือใหม่มากๆนะ ตัวนี้ได้ Nissan Connect ด้วยนะครับ หน้าจออันนี้ต้องโชว์นะ สภาพดีนะครับ กล้องถอยนะครับผมแบบครบเครื่องนะ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับผม สภาพค่อนข้างดีกะระยะให้แบบครบๆเนาะ แอร์ปรับออโต้นะครับ สวยกริบลูกค้า Push Start Smart Entry พวงมาลัย multifunction มาครบหมดเลย ตัวฝ้าด้านบนรอยยันรอยเจิมไม่มีนะ สภาพอย่างสวยนะครับลูกค้า คันนี้ถือว่าครบเครื่อง เบาะก็ได้เบาะหนัง เกียร์ก็เกียร์ออโต้นะครับ สวยครบจบจริงๆนะ นี่แอร์หลงแอร์หลังมีไฟพร้อมหมดนะครับ สภาพดีเบาะแน่นเบาะตึงนะ อันนี้สวยหมดเลยนะ โอ้โห หล่อลูกค้าคันนี้คุ้มนะครับผมได้สีเทาดำด้วย หายากสุดๆนะ ในตลาดตอนนี้นะครับผมสำหรับ Black Edition สีดำนะ ใครสนใจนะเกียร์ออโต้คันนี้นะครับผมสามารถติดต่อด้านล่างได้เลยนะครับ สามารถติดต่อด้านล่างได้เลย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไอ้นี่นะ ยังมีเกียร์ธรรมดาราคาชิวๆอยู่อีกหนึ่งคันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราพาดูห้องเครื่องทุกคันด้วยนะ เอาแบบครบๆนะครับ ท้ายคลิปนะ คันนี้นะครับผมภูมิใจนำเสนอราคาเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้น โอ้โหนะ ได้ปี สองพันสิบแปด จดทะเบียนปี สิบเก้า ลูกค้า สภาพสวยเหมือนกัน สภาพสวยเหมือนกันนะครับ สติกเกอร์นี่เป็นไง ลายคลาสสิกนะ ลายคลาสสิก สวยกริบนะครับผม สติ๊กเกอร์ทุกส่วนติดมาครบๆเนาะไม่ว่าจะเป็นตัว แบ็คหลังคาด้านบนก็ติดมาเรียบร้อยนะถือว่ามาครบหมดเลยสภาพอย่างสวยลูกค้าไฟหน้าโปรเจคเตอร์ daylight เหมือนกันเนาะไฟตัดหมอกคู่หน้ามาครบๆนะครับผมโป่งล้อซุ้มล้อมาครบนะหมดหมดทุกอย่างคือครบหมดเลยนะครับสภาพค่อนข้างสวยล้อแม็กหล่อๆนะเหมือนเดิมทุกอย่างนะลูกค้าซื้อในราคาที่ถูกลงนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นคันนี้เลขไมล์ ห้าหมื่น โล สองจุดห้า เหมือนกันเครื่องเดียวกันนะโป่งล้อซุ้มล้อครบๆสวยๆลูกค้าสภาพค่อนข้างดีตัวนี้ยางเยิงเรามีการตรวจสอบเช็คให้ลูกค้าแน่นอนนะแต่อันนี้เป็นแรกเข้าเฉยๆนะครับผมอันนี้นะกระจกมองข้างนี่กิ๊บๆเนาะกันศาสตร์มาครบๆสติกเกอร์เป็นไงลายคลาสสิกนะอ่าตัวใหม่ไม่มีนะมีแค่เฉพาะตัวนี้เท่านั้นนะครับผมดูเดี๋ยวยิงยาวไปถึงอีกประตูนึงเลยสุดยอดนะครับงานดีไซน์นะแผงประตูทุกอย่างสวยกริบนะครับลูกค้ามาเดี๋ยวพาดูในส่วนของตัวภายในกันนิดนึงนะอ่านะครับนี่ภายในหล่อนะภายในยังเหมือนเดิมนะแตกต่างกันแค่ตัวเบาะนะครับตัวนี้จะได้เป็นเบาะผ้าเนาะสำหรับ สองจุดห้า อี แต่เบาะผ้าเขาเป็นโพลีเอสเตอร์นะครับผมไม่อมน้ำไม่อมฝุ่นนะสามารถใช้ตัวอ่าอะไรนะเขาเรียกที่ปัดปัดได้นะครับผมนี่สภาพสวยนะครับพวงมาลัยกิ๊บกิ๊บเนาะหน้าจอเล็กนะครับจิ๋วแต่แจ๋วนะเดี๋ยวต้องสตาร์ทให้ชมนิดนึงต้องสตาร์ทให้ชมนิดนึงกุญแจไปไหนนี่นะครับอ่านี่กุญแจได้เหมือนกันนะครับผมเหมือนตัวโฉมปีสิบเก้าเลยสภาพอย่างสวยคันนี้นะนี่ดูกล้องถอยเดี๋ยวให้ดูกล้องถอยนะครับสภาพอย่างดีนะครับกล้องถอยแบบมาแบบครบๆนะบอกแล้วว่าจอจิ๋วแต่แจ๋วนะครับผมมีกะระยะครบๆนะจอเล็กไม่ใช่ปัญหานะครับนี่มีกล้องถอยให้นะถือว่าครบเครื่องนะครับคันนี้มาแบบครบๆเลยเลขไมล์วิ่งไปแค่ ห้าหมื่น ลูกค้าคุ้มค่าสุด สี่แสนหนึ่งหมื่น เท่านั้นนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่น เท่านั้นได้ปี สิบแปดจุดสิบเก้า เลย Push Start Smart Entry มาคือครบหมดเลยนะครับในส่วนของตัวด้านหลังนะครับเบาะแน่นเบาะตึงสภาพสวยแอร์หลงแอร์หลังมีไปแบบพร้อมๆมีไปแบบครบๆนะสภาพค่อนข้างดีดูดิเบาะแน่นเบาะตึงนะตบมาไม่มีฝุ่นนะครับผมสภาพสวยเราปรับสภาพทำสปาให้แบบครบจบแน่นอนคันนี้สภาพดีนะครับจับจองกันด่วนได้เลยสามคันนี้ยังว่างยังไม่มีเจ้าข้าวเจ้าของนะให้พระลองได้เกิดหน่อยนะบอกเลยว่าคุ้มนะครับผมด้านหลังนะครับเปิดปิดง่ายนะแม็กไลเนอร์ใหม่ๆสภาพสวยหัวน็อตไม่มีกระดิกเลยลูกค้าสภาพดีทั้งหมดจริงๆนะสำหรับด้านหลงด้านหลังนะครบเครื่องสุดๆนะครับผมนี่หล่อจัดนะแผงด้านหลังทุกอย่างสวยกริบลูกค้าน่าใช้นะครับผมเดี๋ยวพาดูห้องเครื่องนะครับทั้งสามคันเลยลูกค้าเริ่มที่คัน สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทก่อนเลยคันนี้บอกเลยว่าน็อตไม่กระดิกน็อตไม่แกะน็อตไม่ไขนะครับสภาพอย่างสวยนะสำหรับ Navara นะครับ Black Edition ปี สองพันสิบแปด ได้เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับลูกค้าเครื่องยนต์เดียวกันนะสภาพสวยเหมือนกันนะครับคันหน้านะครับผมเบ้าไฟหน้าทุกอย่างนะหัวน็อตไม่มีกระดิกไม่มีแกะแน่นอนในส่วนของตัวหม้อลมเบรกนะสายฟงสายไฟท่อองท่อแอร์นะครับฉ่ำๆเย็นๆลูกค้า บอกเลยว่าครบเครื่องนะครับ หน้าห้องเครื่องบอกเลยว่าใหม่กิ๊กนะครับผมไม่แพ้นะครับป้ายแดงแน่นอนสภาพอย่างกริปนะลูกค้าหัวนงหัวน็อตไม่มีไขไม่มีแกะนะกระดงกระดิกสักนิดไม่มีนะครับผมสภาพอย่างสวยนี่ตรงฝั่งกงฝั่งแก้มนะสวยกริบเลยนะแบตเตอรี่ลูกใหญ่ๆไฟเต็มๆลูกค้าเอาไปใช้งานต่อได้ยาวๆแน่นอนนะครับในส่วนของตัวฟูกด้านบนฝากระโปรงนะหมุดหมดทุกอย่างมาครบหมดนะของเดิมของแท้ของนาวาร่าเขาเลยนะครับสติ๊กเกอร์มอกติดไปครบๆนะครับหัวน็อตไม่แกะไม่ไขนะบอกแล้วนะครับว่าของจริงของเราของจริงนะครับ อ่าเดี๋ยวพาดูในส่วนของตัวเกียร์ออโต้นิดนึง เกียร์ออโต้นี่สภาพสวยได้เครื่องยนต์ สองจุดห้า แถมได้เป็นเกียร์ออโต้นะลูกค้าใครตามหาอยู่นะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเลขไมล์ หกหมื่น โลเท่านั้นสภาพอย่างกริบสภาพอย่างใหม่ดูดิภายในห้องเครื่องนะครับแผ่นแบบกริบกริบเห็นไหมนี่อย่างหล่อท่อองค์ท่อแอร์นะครับผมสายฟงสายไฟใหม่กิ๊กเหมือนกัน นี่หม้อลมเบรกนะครับครบๆสวยๆนะเคาะบุบไม่มีนะครับสภาพค่อนข้างดีฝาเฝอทุกอย่างนะครับสติ๊กเกอร์ติดจากโรงงานมาครบๆแบตเตอรี่ลูกใหญ่ๆลูกใหม่ๆเอาไปใช้งานต่อได้ยาวๆนะครับหัวนงหัวน็อตนี่กระดิกสักนิดมีให้เห็นไหมไม่มีบอกเลยว่าหล่อแน่นอนในส่วนของตัวฟูกด้านบนนะครับผมสภาพสวยสะอาดนะสติ๊กเกอร์มอกติดไปครบหมดนะครับผมเมคองเมคอาร์ตกลมคมสวยกริบทุกจุดนะครับและคันนี้เลยคันนี้อยากขายปีสิบเก้า สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทสภาพอย่างดีคันนี้ได้เป็น Black Edition นะครับผมคันนี้ได้เป็น Black Edition นะห้องเครื่องหล่อมากๆนะได้เป็นสีแดงเลยลูกค้าสติ๊กเกอร์นะครับเหมือนตัวเกียร์ออโต้ทุกอย่างนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวโฉมล่าสุดแล้วเนาะสำหรับปีสิบเก้านะห้องเครื่องกริปห้องเครื่องใหม่นะครับผม ตัวสายฟงสายไฟนะครับท่อองท่อแอร์ใหม่กิ๊กลูกค้าแต้มสีจากโรงงานมาครบๆเนาะในส่วนของตัวฝานะครับสติ๊กเกอร์แปะฝาทุกอย่างมาครบจากโรงงานทั้งหมดนะคานหน้านะครับแก้มเกิมทุกอย่างกริบๆลูกค้าน็อตไม่มีไขไม่มีกระดิกไม่มีแกะแน่นอนสภาพค่อนข้างดีเลยนะตัวฟูกด้านบนสวยกริบนะครับผมรอยแงะรอยแกะไม่มีนะสติ๊กเกอร์มอกติดไปครบๆนะครับสภาพค่อนข้างหล่อค่อนข้างสวยทั้งสามคันเลยนะใครสนใจนะครับ Black Edition สามคันนี้นะรีบจับรีบจองกันด่วนๆนะครับช้านี่บอกเลยว่าอดของจริงนะสามคันนี้นะครับแทบจะเป็นล็อตสุดท้ายแล้วนะสำหรับล็อตที่มารอบนี้นะครับจากปกตินะครับ เจ็ดแปด คันนะบอกเลยว่าครบเครื่องสุดๆนะใครสนใจนะครับผมสามคันนี้ Black Edition นะรีบติดต่อเบอร์ด้านล่างด่วนๆนะครับช้าอดไม่ได้ขับนะพี่สวัสดีครับ